สวัสดีครับ ผมอาจารย์สรายุทธประสบผล เป็นอาจารย์ประจำวิชางานเครื่องยนต์ดีเซล คลิปนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบอุ่น ไอ ดี ขั้นตอนนี้จะมาแนะนำอุปกรณ์ระบบอุ่น ไอ ดี หนึ่ง แบตเตอรี่ สอง แอมมิเตอร์ สาม สวิตช์กุญแจ สี่ ฟิวส์ ห้า ไทเมอร์รีเลย์หัวเผา หก หลอดไฟแสดงการทำงานของรีเลย์หัวเผา สุดท้ายหัวเผา
ขั้นตอนการต่อวงจรระบบอุ่นไอดี หนึ่ง ต่อจากแบตเตอรี่เข้าแอมมิเตอร์ด้านลบ สอง ต่อจากแอมมิเตอร์ด้านบวกเข้าขั้ว บี ที่สวิตช์กุญแจ สาม ต่อขั้ว เอ ซี ซี เข้าฟิวส์ สี่ ต่อจากฟิวส์เข้าโซลินอยด์ปั๊ม ห้า ต่อจากฟิวส์เข้าน้ำเงินเล็กที่รีเลย์หัวเผาหรือไทเมอร์รีเลย์ หก ต่อจากแดงใหญ่ที่รีเลย์หัวเผาเข้าแอมมิเตอร์ด้านบวก เจ็ด ต่อจากเหลืองใหญ่เข้าหัวเผา แปด ต่อจากแดงเล็กเข้าหลอดไฟโชว์ เก้า ต่อหลอดไฟโชว์ลงกาว สิบ ต่อเหลืองเล็กลงกาว สิบเอ็ด ต่อจากขั้ว ซี เข้าที่มอเตอร์สตาร์ท